กินอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะแจนนี่มีเรื่องที่จะมาแชร์นะคะเรื่องดีๆที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังอีกแล้วนะคะรักษาอาการท้องผูกยังไงนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้ยาหรืออาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะแล้วก็สามารถล้างลำไส้ไปในตัวด้วยนะคะเมนูนี้สุดยอดมากๆเลยเมนูที่รักษาอาการท้องผูกของแจนนะคะทุกคนก็จะเป็นเมนูเบกกิ้งมะนาว แล้วก็เกลือหิมาลัยนั่นเองนะคะซึ่งในเกลือหิมาลัยนะคะทุกคนจะมีแร่ธาตุอยู่ด้วยกันทั้งหมด84ชนิดเลยทีเดียวนะคะทุกคนเพียงแค่ชงตัวนี้ดื่มนะคะทุกคน นี่ชงตัวนี้ดื่มนะคะ ทุกวันตอนเช้านะคะก่อนทานข้าวประมาณ10นาทีนะคะหรือว่าทุกวัน ตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรนั่นนู่นนี่แล้วก็ชงนะคะชงไอ้นี่ ชงน้ำเกลือหิมาลัยแล้วก็โซดามะนาวนะคะชงกินทุกเช้านะคะ ก็สำหรับแจนนะคะแจนชงกินทุกเช้าเลยนะคะ มันก็จะทำให้แบบเหมือนกับระบบเผาผลาญร่างกายทำงานดีขึ้นนะคะปกติแจนจะเป็นคนที่ ท้องผูกเป็นประจำนะคะท้องผูกประจำเลยนะคะซึ่งอาการเหล่านั้นนะคะตั้งแต่ได้ชงตัวนี้ดื่มนะคะอาการเหล่านั้นหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะหายไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะแจนก็ ค้นพบ วิธีการดูแลสุขภาพรักษาอาการท้องผูกของตัวเอง นั่นแหละก็ใช้วิธีนี้นะคะดื่มทุกวันซึ่งนะคะแจนได้วิธีนี้มาจากคุณหมอสันตินะคะหรือคุณหมอนอกกะลาของเราที่เขามีเพจอยู่นะคะคุณหมอสันติมานะดีนะคะเอาความรู้ของคุณหมอตรงนั้นนะคะมาดูแลสุขภาพของตัวเองก็มากินตามที่คุณหมอแนะนำนะคะมันก็เป็นผลดีต่อตัวเองเนาะเป็นผลดีต่อสุขภาพเราก็ ดูแลตัวเองตรงนั้นแล้วก็รู้สึกว่า มันเห็นผลก็อยากจะออกมาแชร์ให้กับทุกๆคนนะคะที่มีอาการท้องผูกแบบแจนนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำกันเลยนะคะไปดูว่า ชงยังไงนะคะน้ำเกลือหิมาลัยเบกกิ้งมะนาวนะคะชงยังไงดื่มยังไงนะคะไปดูกันเลย นี่นะคะวัตถุดิบก็จะมีนะคะเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็เกลือหิมาลัยนะคะ1หยิบมือนะคะ แล้วก็ มะนาวครึ่งซีกแบบนี้นะคะ ใส่เกลือหิมาลัยลงไปนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยบีบมะนาวลงไปค่ะที่เราเตรียมไว้เหมือนกันนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดานะคะใส่เพียงแค่1ช้อนชาเท่านั้นนะคะจะได้ปริมาณที่เหมาะสมต่อวันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำร้อนลงไปเลย นี่นะคะ ใส่ไปในแก้วชาแบบนี้เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ชงดื่ม1แก้วเท่านี้ก็เพียงพอต่อร่างกายของเราแล้วนะคะ แชม ได้มาแล้วนะคะ น้ำเกลือฮิมาลัยเบกกิ้งมะนาวนะคะ นี่แจนก็จะดื่มแบบนี้นะคะ ตอนเช้าชงดื่มแบบน้ำอุ่นๆแบบนี้ตอนเช้าทุกวันนะคะ วิธีทานนะคะก็คือเราก็ดื่มช่วงตื่นนอนมาอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะดื่มก่อนทานข้าวสักประมาณ10นาทีก็ได้นะคะ แต่ว่านะคะมีข้อแนะนำนะคะ ไม่แนะนำสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ เพราะว่ามันมีมะนาวนะคะ เพราะว่ามะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดอยู่แล้วนะคะ เราไม่ใส่มะนาวนะคะ ถ้าใครเป็นกรดไหลย้อน วิธีนี้ไม่ใส่มะนาวนะคะ ก็สามารถที่จะดื่มแค่ น้ำเบกกิ้งแล้วก็ชงกับเกลือฮิมาลัยแค่นั้นเองนะคะ ก็ตัดมะนาวทิ้งนะคะ เพราะว่ามะนาวมันมีฤทธิ์เป็นกรดเนาะนี่นะคะ ก็ดื่มแบบนี้เลยนะคะ ดื่มแบบนี้เลยนะคะ รสชาติเป็นยังไงใช่ไหมคะ รสชาติก็จะ เค็มๆนะคะ เค็มๆ เปรี้ยวๆนะคะ เค็มๆเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือสูตรนี้นะคะ ก็คือดื่มแจนก็จะดื่มตอนเช้าวันละ1แก้วนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่มะนาวเนาะ ก็ตัดมะนาวทิ้งออกไป ซึ่งคุณหมอสันติแนะนำให้ดื่มตอนเช้าเนี่ย เพื่อที่จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แต่แจนอะสำหรับตัวแจนอะแจนดื่มตอนเช้าทุกวันแล้วแจนเห็นผลว่าร่างกายแจนอะมันมีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นหลังจากที่ดื่มตัวนี้ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์เรื่องท้องผูกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แจนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย